สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับทรายอีกครั้งค่ะ คุณเป็นผู้หญิงที่เห็นคุณค่าในตัวเองไหม ถ้าใช่ ผู้หญิงที่เห็นคุณค่าในตัวเองจะทำสิ่งนี้ค่ะ นั่นก็คือ เขาจะปล่อยให้ผู้ชายได้ทำหน้าที่ของเขา ได้ทำสิ่งที่ผู้ชายต้องการทำ ได้ทำสิ่งที่ผู้ชายชอบทำ ก็คือการไล่ล่า การวิ่งตาม การต้องการจะทำงานให้เขาของเขาให้สำเร็จ ยังไงคือการทำงานของผู้ชาย ยังไงคือการไล่ล่าของผู้ชาย ผู้ชายชอบให้ตัวเองรู้สึกว่ามีความภูมิใจ มีความลำบากยากเย็นในการที่จะได้สักสิ่งอย่างมาครอบครอง ซึ่งนั่นก็หมายถึงผู้หญิงด้วย การที่เขาจะได้คนรักหรือว่าได้ผู้หญิงมาครอบครอง เขาต้องการความยากลำบาก เขาต้องการการไล่ล่า เขาต้องการความภาคภูมิใจ ในสิ่งที่เขาทำ ในสิ่งที่เขาได้มา มันมาด้วยความยากลำบาก มันมาด้วยความเหน็ดเหนื่อย ซึ่งผู้หญิงที่เห็นคุณค่าในตัวเอง มักจะปล่อยให้ผู้ชายได้ทำงานของเขาค่ะ อย่างไรเราควรจะทำยังไง เมื่อเราเห็นคุณค่าในตัวเอง เราจะปล่อยให้ผู้ชายทำงานหรือว่าไล่ล่าอย่างไง นั่นก็คือคุณจะต้องไม่เป็นผู้หญิงที่ใจง่ายค่ะ ไม่รักใครง่ายๆ หมายถึงว่าคุณควรจะคิดดีๆ หรือว่าไตร่ตรอง หรือว่า ใช้เวลาสักนิด ให้เขาได้ทำงานของเขาค่ะ ไม่ว่าคุณจะตกหลุมรักเขาแล้ว คุณจะรู้สึกดีๆกับเขาแล้ว แต่คุณอย่าเพิ่งไปแสดงออกหรือว่าบอกเขาหรือว่าตัดสินใจตกลงแล้วว่า ฉันชอบคุณ ฉันอยากได้คุณเป็นแฟน ฉันต้องการคุณมาก ถ้าอย่างนั้นผู้ชายไม่มีเวลาได้ทำงานของเขาเลยค่ะ เขาจะไม่เห็นคุณค่าของคุณด้วยค่ะ คุณต้องเริ่มจากตัวคุณเอง โดยการที่คุณไม่ไปใส่ใจหรือว่าไม่ไปให้ความหวังหรือว่าไม่แสดงออก ให้เขารู้ว่าคุณตกหลุมรักเขาแล้ว ตั้งแต่แรกหรือว่าตั้งแต่ช่วงเริ่มต้นค่ะ แล้วสิ่งที่คุณควรทำคือทำสิ่งต่างๆที่คุณเคยทำก่อนหน้านี้เลยค่ะ ทำกิจกรรมที่คุณสนใจ ทำงานที่คุณชอบ ทำงานอดิเรกหรือว่าอะไรก็แล้วแต่ที่ทำให้คุณมีความสุข ที่ทำให้คุณพัฒนาตัวเอง หรือว่าเห็นคุณค่าในตัวเองมากขึ้น ไม่ต้องไปรอ ไม่ต้องไปร้องขอ หรือว่าไม่ต้องไป ผูกมัดเขาค่ะ ให้เขาได้เป็นฝ่ายเข้าหาคุณเอง เขาจะรู้สึกว่าเขากำลังวิ่งไล่ตามคุณอยู่ค่ะ และนั่นเป็นสิ่งที่ทำให้เขาต้องการจะผูกมัดคุณค่ะ เขาจะเป็นฝ่ายร้องขออยากให้คุณเป็นแฟน อยากให้คุณอยู่ใกล้ๆ หรือว่าอยากให้คุณมาอยู่ร่วมชีวิตกับเขาค่ะ เพราะคุณมีความเป็นตัวของตัวเอง คุณมีความสุขได้ด้วยตัวเอง คุณเห็นคุณค่าในตัวเอง เมื่อคุณเห็นคุณค่าในตัวเอง เขาก็เห็นคุณค่าของคุณ และเขาจะรู้สึกภูมิใจและภาคภูมิใจที่ ผู้หญิงคนนี้ เขาได้มาด้วยความยากลำบาก หากคุณต้องการเป็นผู้หญิงที่มีคุณค่าในตัวเอง จงปล่อยให้ผู้ชายได้ไล่ล่าคุณค่ะ